สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ขั้นที่ 1 นะคะ การเข้าไป ปตท.กำหนดนโยบายคุณภาพ ความมั่นคง ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมกลุ่มปตท.ลงนามโดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นและขององค์กร และเป็นกรอบในการบริหารจัดการด้านคุณภาพ ความมั่นคง ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม ขั้นที่ 2 การทำสัญญา มุ่งเน้นการพัฒนาความรู้และความสามารถของพนักงาน เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถรับมือการขยายตัวทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านหลักสูตรของสถาบันพัฒนาผู้นำการเรียนรู้กลุ่มปตท.ของแต่ละสายอาชีพ โดยจะทำหน้าที่เป็นผู้ออกแบบพัฒนาส่งเสริมและผลักดันให้พนักงานมีความรู้และทักษะความสามารถที่เป็นเลิศในสายอาชีพ ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ ทิศทางการพัฒนาบุคลากรในสายอาชีพที่กำหนดจาก CCT สายอาชีพ พร้อมทั้งกำหนดโรดแมประยะเวลาอย่างน้อย 3-5 ปี ที่สอดรับกับวิสัยทัศน์ รวมถึงแผนงานการสนับสนุนให้เกิดความเชี่ยวชาญในสายอาชีพ จนสามารถเป็นวิทยากรภายในกลุ่มปตท.ได้ และเพื่อก้าวไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ขั้นที่ 3 การวินิจฉัยปัญหา ปตท.ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารความเสี่ยงภายใต้ความไม่แน่นอนต่างๆ โดยถือว่าการบริหารความเสี่ยงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของทุกกระบวนการในการดำเนินธุรกิจ ที่มีความเชื่อมโยงกันทุกระดับ จึงได้กำหนดเป็นนโยบายบริหารความเสี่ยงทั่วทั้งองค์กรที่พนักงานทุกคนต้องปฏิบัติตาม และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงองค์กร ทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย กรอบการบริหารความเสี่ยง กำกับดูแลและสนับสนุนให้การดำเนินงานการบริหารความเสี่ยงขององค์กร สอดคล้องกับกลยุทธ์และเป้าหมายทางธุรกิจ ขั้นที่ 4 การให้ข้อมูลย้อนกลับ ปตท.ให้ความสำคัญกับการบริหารโครงการควบคู่ไปกับการจัดการผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสังคมที่อาจเกิดขึ้น จากการดำเนินโครงการต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งทางตรงและทางอ้อม จึงได้จัดให้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและกระบวนการ รับฟังความคิดเห็นของประชาชนให้สอดคล้องตามกฎหมายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง จะเป็นช่องทางสำคัญในการสร้างความรู้ความเข้าใจ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ หรือข้อห่วงกังวลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการ ตลอดจนการกำกับดูแลให้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน แก้ไขและติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมและข้อกำหนดด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องตลอดอายุโครงการ ขั้นที่ 5 นะคะ การวางแผนการเปลี่ยนแปลง เป็นขั้นตอนของการดำเนินวัตถุประสงค์ เป้าหมาย ปัจจัยแห่งความสำเร็จ และเป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร และทรัพยากรเพื่อบูรณาการการบริหารจัดการประเด็นสำคัญ เข้าไปในการปฏิบัติงานประจำวันอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ขั้นที่ 6 การแทรกแซงนะคะ 1. รวบรวมข้อมูลจากทิศทางของโลกความต้องการความหวัง และข้อกังวลของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มาจากการสำรวจ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ความคิดความเห็นคณะกรรมการและผู้บริหารปตท.ประกอบกับผลการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่าและจากแผนธุรกิจของแต่ละสายงานในปตท. 2. วิเคราะห์ประเด็นที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ความสำคัญ โดยพบว่าในภาพรวมของปตท.ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ความสำคัญมากที่สุดถึง 3 ประเด็นนะคะ 1. ความมั่นคง ความปลอดภัย 2. ภาพลักษณ์และมุมมองความคิดที่มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อองค์กร 3. ความสัมพันธ์ทางธุรกิจ รวมถึงการสร้างความรับรู้อบรมสนับสนุนการซื้อและบริการ 3. มอบหมายในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวเพื่อพิจารณาช่องว่างการดำเนินงาน เพื่อจัดทำกลยุทธ์และแนวทางการมีส่วนร่วมที่เหมาะสม พร้อมทั้งจัดทำแผนสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและกำหนดตัวชี้วัด ขั้นที่ 7 นะคะ การประเมินผล ปตท.มีการติดตามความก้าวหน้าของการปรับปรุงการดำเนินงานในการนำมาตรฐานการบริหารจัดการความยั่งยืนไปปฏิบัติของบริษัทในกลุ่มปตท.และสามารถสรุปรายงานผลต่อคณะกรรมการบริหารความมั่นคงกลุ่มปตท.เป็นรายไตรมาส โดยการทวนสอบการดำเนินของบริษัท และบริษัทเป้าหมายที่ผ่านการทำอย่างน้อยทุก 3 ปี กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีอะไรจะสอบถามไหมคะ
มีค่ะ ปตท.ให้ความสำคัญกับการบริหารโครงการควบคู่ไปกับการจัดการผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสังคมที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ ต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งทางตรงและทางอ้อมเพื่ออะไรคะ
เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนร่วมได้แสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรือข้อกังวลที่เกี่ยวกับการดำเนินโครงการค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ